สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ ในบรรยากาศหน้าฟาร์มเรา นี่ยายทำสวนนะครับ จัดส่งร้อยไปก่อนร้อยกว่าชีวิตครับ หลายจังหวัดครับ วันนี้ มีหลายจังหวัดนะครับ ที่เราจัดส่ง มีชลบุรีสองเจ้านะครับ มีร้อยเอ็ด มีจันทบุรี มีปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็จังหวัดอะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้ หนองบัวหรือว่าอะไรนะครับครับ ร้อยกว่าชีวิตครับวันนี้นะครับ สายพันธุ์เหนือแท้ๆนะครับ ให้พี่น้องเรา มีทั้งชุดจัดตั้งฟาร์มนะครับนะครับ ตัวผู้ไซโลนะครับนะครับ ผู้ไซโลโลกว่านะครับต้นพร้อมผสมนะครับ สองเดือนสามเดือนมีทั้งหมดครับวันนี้นะครับ เกือบหมดบ่อครับ ตัวเมียหมดหมดฟาร์มครับ วันนี้ครับ นะครับ ตอนนี้ยังไม่พอนะครับ ยังค้างส่งอยู่นะครับ <laughs> หนูไม่พอนะครับ แคนเซิลลูกค้าไปก็มีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับนะผมฟาร์มเล็กๆของเรานะครับ แล้วผมก็ทำเองนะครับศูนย์เรียนรู้การเพาะเลี้ยงหนูพุกยักษ์นะครับ เรายึดหลักเศรษฐกิจก็พอเพียงนะครับก็ปลูกผักปลูกหญ้าให้มันกินครับแตงกวา ปลูกหญ้าหวานเนี่ยฝีมือยายนี่ยายเป็นคนปลูกนะครับ นี่คนปลูกอายุเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดละยาย นุ่งกระทุงหญ้าหวานครับ เราปลูกไว้ให้หนูกินนะครับนะครับ อันนี้เกือบหมดฟาร์มนะครับนะครับ ลูกค้าก็สั่งจองมาเรื่อยๆครับนะครับ เข้ามาดูงานด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ มาดูงานดูก่อนไปก่อนนะครับ เตรียมพื้นที่พื้นที่ก็เยอะนะครับ จองไว้นะครับ สิ้นเดือนนี้ก็ เราส่งอีกนะครับ ฟาร์มเล็กๆบริการด้วยใจนะครับสำหรับผมนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันปรึกษากันได้ฟรีๆนะครับ นี่ครับผู้บริหารฟาร์มเรานะครับ ยายถามว่าส่งไปกี่ตัววันนี้ ร้อยกว่าตัวครับ <laughs> เดี๋ยวว่าหมดฟาร์มแล้วมั้งยายบอกงี้ ครับผมก็อยู่กันแบบทีมงานแบบครอบครัวนะครับ นะครับ แบบพี่น้องแบบพันธมิตรกันนะครับ ช่วยเหลือกันช่วยกันเลี้ยงผมเลี้ยงไม่ผลิตไม่ทันหรอกครับ แค่ลูกค้าสั่งร้อยตัวนี่ผมก็ผลิตไม่ทันแล้วครับ เดือนหนึ่ง ผมก็มีทีมงานมีสาขา นะครับ มีพี่น้องนะครับ ช่วย ช่วยกันเลี้ยงก็มาส่งให้ผมนะครับ เราไม่ได้ซื้อเป็นกิโลนะครับ เราซื้อเป็นตัวนะครับ ถ้าหนูไม่สวยเราก็ซื้อเป็นกิโลนะครับครับผม ผมมีตลาดรองรับให้นะครับ แต่พี่น้องจังหวัดเชียงรายนี่มีหลายคนมาขายได้นะครับ คนที่ซื้อพ่อแม่พันธุ์จากผมนะ ส่วนคนที่ไม่ได้ซื้อก็ อ่า ต้องรอดูกันว่า ถ้าถ้าไม่พอ จากที่ผม ช่วยเหลือทีมงานที่ซื้อจากผมก่อน ผมก็จะช่วยเหลือนะครับผม นะครับ ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาศึกษาดูงานนะครับ นะครับผมก็มีไว้ให้ดูหลายๆอย่างนะครับ มีทั้งบ่อขุนบ่อผสมนะครับหนูคอนโดคอนโดนะครับ มีให้ดูหลายรูปแบบนะครับที่ฟาร์มนะครับผม คนสนใจเยอะครับที่มาศึกษาดูงานนะครับ ทางฝั่งไทยเราฝั่ง ลาวด้วยนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศก็โทรสอบถามมานะครับ ก็ดูใน YouTube เนี่ยผมก็อัดคลิปไว้แล้วก็ผมก็ลงไว้ในช่อง YouTube นะครับ คนก็ ติดตามในช่อง YouTube ก็โทรมาถามนะครับ เราก็ใช้ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ มาช่วยในฟาร์มนะครับ ค่าไฟศูนย์บาทนะครับ แต่ว่าไฟบ้านเราก็ใช้อยู่เหมือนกัน ใช้ระบบกล้องวงจรปิดนะครับ ฟาร์มเล็กๆของผมนี่กล้องห้าตัวนะครับ ผมไม่ได้ลงมาดูงานเองครับ ส่วนมากก็อยู่ในบ้านนะครับ ดูงาน ผ่านกล้องนะครับนะครับผม ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ดูผ่านกล้องได้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนฟาร์มเล็กๆของผมนะครับ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์น่ะที่ได้มาสี่ห้าหมื่นอะไรเนี่ยผมเอามาปรับปรุงฟาร์มทั้งหมดนะครับเนี่ยครับ รอบหลังนี่สี่ห้าหมื่น รวมทั้งซื้อซื้อพ่อแม่พันธุ์อะไรด้วยนี่ครับ รายได้ส่วนมากก็ได้จากพี่น้องที่อุดหนุนผมนี่นะครับ ผมก็ทำ ทำไว้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะ นะครับฟาร์มผมเนี่ย บริการด้วยใจนะครับสำหรับผู้พิการ ก็ผู้มีรายได้น้อย ถ้าอยากเลี้ยงหนูก็ ศึกษาได้ฟรีนะครับ มาดูงานได้ว่าได้ฟรี อ่า ผมแจกให้ฟรีได้นะครับ ถ้าไม่มีจริงๆนะครับนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ